สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Mazda BT 50 freestyle Cab 2.5 ปี 2008 ค่ะ รถคันนี้เป็นรถปี 2006 นะคะ ใช้งานป้ายแดงลากยาวไปจดทะเบียนในปี 2008 ค่ะ รถสมบูรณ์พร้อมใช้เลยค่ะ สีสวยเงาวับ 100%เลย รถไม่มีชนหนักหรือจมน้ำนะคะ 100%ค่ะ สามารถพาช่างมาดูได้เลย รถขับดีมากค่ะ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆ รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอนกันเลยค่ะ ภาษีพรบต้องต่อ 2 ปีนะคะ ภาษีกรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะ รถขับไปแล้ว 200,000 กิโลเมตรค่ะ ระบบเกียร์ธรรมดาเกียร์ดีใช้งานได้ครบตามปกติเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลคอมเรล 2,500 ซีซีเทอร์โบ เครื่องแน่นๆ ไม่ไอไม่เยิ้มควันไม่ไหลอัตราเร่งดีเลยค่ะ ระบบของเหลวดีไม่มีปัญหาความร้อนเดินทางไกลสบายมาก คานหน้าเดิมสวยน็อตซุ้มซอกตะเข็บด้านข้างต่างๆ แน่นเดิมค่ะ ไม่มีขยับเลย แผ่นเพจสมบูรณ์อยู่ครบนะคะ ช่วงล่างดีแชสซีสวยแน่นๆ ไม่มีเสียงดัง คานเดิมไม่มีตัดต่อแชสซีสวยไม่ผุไม่สนิม พร้อมลุยสุดๆเลยค่ะ ล้อแม็กจัดทรงหล่อๆ ขอบยาง 16 นิ้ว ยางดันลอป AT3 ดอกยางหนาๆ ปีใหม่ๆ ใช้กันไปยาวๆเลยค่ะ กระบะไลเนอร์สวยๆ ลอนกระบะไม่ผุท้ายได้บางเดิมสภาพสมบูรณ์เลยค่ะ ประตูแคบสามารถเปิดได้นะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ขึ้นลงสะดวกสบายมาก แอร์เพิ่งทำมาใหม่นะคะ เย็นฉ่ำๆรอบคันเลยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบาน เบาะผ้ากำมะหยี่คู่หน้าสภาพดีไม่มีฉีกขาด เบาะแคบเป็นเบาะหนังสภาพสมบูรณ์ไม่ช้ำไม่โทรมไม่มีรอยฉีกขาดเช่นกันค่ะ คอนโซลหน้าสวยครบเลย อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ตามปกติ ไม่มีชำรุดหรือแตกหักใดๆค่ะ เครื่องเล่นเพลงเพราะๆมีให้ฟัง พวงมาลัย power สวยๆพร้อมใช้งานค่ะ ภายในโดยรวมถือว่าสวยใสเลยทีเดียวค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานทั้งภายในและภายนอก เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอนกันเลย มาส่งต่อกันในราคาขายตัดสด เพียง 139,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดหาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ทางร้านรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิดให้ราคาสูง และพร้อมมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านโดยมีค่าใช้จ่ายคิดตามระยะทางค่ะ จัดส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาพูดคุยเจรจาต่อรองกันได้ที่เบอร์ 092-782-4697 คุณแบงค์ค่ะ หรือจะติดต่อทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้เลยนะคะ รถอยู่ที่ซอยประชาอุทิศ 90 พระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถติดต่อนัดดูรถ แล้วเข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆ ที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆ กับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ